สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ในห้องทำงานที่ไหนสักแห่งหนึ่งท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของข่าวสารการเมือง มีเอกสารฉบับหนึ่งถูกเตรียมขึ้นอย่างเงียบเชียบ เป็นเอกสารที่อาจจะดูเรียบง่าย แต่มีอำนาจพลิกชะตาของทั้งประเทศได้เลยนะคะ มันคือร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร ที่นอนรอเวลาอยู่ในมือของชายที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล รอแค่เพียงคำว่าจังหวะที่เหมาะสมที่จะถูกนำออกมาใช้
ครับ การเตรียมเอกสารฉบับนี้ไว้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำตามขั้นตอนทางธุรการธรรมดานะ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในเกมการเมืองเลย มันบอกว่าผู้ถือไพ่ใบนี้พร้อมแล้ว คือมันคือการอ่านสถานการณ์ คือการประเมินทุกความเป็นไปได้ และคือการกุมความได้เปรียบ ในจังหวะที่รัฐบาลเองกำลังเผชิญกับคลื่นลมจากทุกทิศทาง เหมือนกับการมีกุญแจดอกสำคัญที่สุด ในขณะที่คนอื่นๆยังมองหาทางออกกันอยู่เลยครับ
พอพูดถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลภาพที่หลายคนนึกถึง อาจจะเป็นภาพของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในช่วงวิกฤตโควิด แต่ถ้ามองลึกลงไป เราจะเห็นภาพของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ก่อนจะนำทักษะเหล่านั้นมาใช้ในสนามการเมือง เขาค่อยๆ ปั้นพรรคภูมิใจไทย จากพรรคขนาดกลาง ให้กลายเป็นพรรคที่มีอำนาจต่อรองสูง เป็นตัวแปรสำคัญที่แบบว่าไม่มีใครมองข้ามได้อีกต่อไปแล้ว
ใช่ครับ หัวใจของพรรคภูมิใจไทยภายใต้การนำของเขา คือสิ่งที่เรียกว่า การเมืองที่จับต้องได้ เขาจะเลี่ยงที่จะสู้ในสงครามความคิดหรืออุดมการณ์ใหญ่ ๆ แต่จะมุ่งไปที่นโยบายที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคนโดยตรงเลย
อ๋อ
อย่างเช่น ถนนหนทาง แหล่งน้ำ หรือที่ชัดที่สุดคือ นโยบายด้านสาธารณสุข นี่คือสิ่งที่สร้างฐานเสียงที่แข็งแกร่ง และภักดีให้กับพรรคในหลายพื้นที่ครับ
ซึ่งการรับมือกับวิกฤตโควิด -19 ก็ยิ่งตอกย้ำภาพนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายในหลาย ๆ ประเด็น แต่ในอีกมุมนึง มันก็ทำให้ชื่อของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทย เป็นที่รู้จักในทุกครัวเรือนเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นดาบสองคม แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันทำให้เขากลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจ ดังนั้นการที่เขาเป็นคนเตรียมร่างพรกยุบสภาในครั้งนี้เนี่ย มันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันเป็นการประกาศอย่างเงียบๆว่าภูมิใจไทยพร้อมแล้วสำหรับการเลือกตั้งครั้งใหม่ และที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะผู้เล่นตามเกมอีกต่อไป แต่อาจจะกลายเป็นผู้กำหนดเกมเสียเอง
นั่นทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ว่าแล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ รัฐบาลก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ในวาระทำไมถึงต้องเตรียมไพ่ใบสุดท้ายใบนี้ไว้แต่เนิ่นๆ บรรยากาศการเมืองในตอนนี้มันอึดอัดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ มันเหมือนท้องฟ้าที่ตั้งเค้ามืดครึ้มก่อนพายุจะมา คือเรารู้ว่าพายุกำลังจะมา แต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ รัฐบาลของคุณประยุทธ์จันทร์โอชากำลังเจอกับความท้าทายรอบด้านจริง ๆ โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของประชาชน
อืม เรื่องค่าครองชีพ
ใช่ครับ เรื่องของแพงค่าครองชีพที่สูงขึ้น เสียงบ่นเหล่านี้มันดังขึ้นเรื่อยๆ และมันคือแรงกดดันที่แท้จริง
ไม่ใช่แค่แรงกดดันจากข้างนอกอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนว่าข้างในพรรคร่วมรัฐบาลเองก็มีรอยร้าวให้เห็นอยู่บ่อยๆ มีข่าวการงัดข้อกัน แย่งชิงความได้เปรียบกันเองอยู่ตลอด
ครับ นั่นคืออีกปัจจัยสำคัญ ขณะเดียวกัน ฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ โจมตีอย่างต่อเนื่องทั้งในสภาและนอกสภา สร้างแรงกดดันทางการเมืองอย่างหนักหน่วง เมื่อนำทุกอย่างมารวมกัน ทั้งเศรษฐกิจที่ไม่สู้ดี ความขัดแย้งภายใน และการโจมตีจากฝ่ายค้าน มันทำให้สถานะของรัฐบาลไม่มั่นคงเหมือนเดิม การยุบสภาในจังหวะที่คะแนนนิยมโดยรวมของรัฐบาลกำลังลดลง แต่พรรคของตัวเองกลับยังแข็งแกร่ง จึงอาจเป็นทางเลือกเชิงกลยุทธ์ที่ดีที่สุดครับ
เหมือนเป็นการชิงความได้เปรียบ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่การสละเรือที่กำลังจะจม แต่เป็นการเลือกจังหวะกระโดดไปขึ้นเรือลำใหม่ที่ตัวเองเตรียมไว้ และปล่อยให้คนอื่นเผชิญกับความวุ่นวายในสนามรบที่ตัวเองเป็นคนสร้างขึ้น
พอจะเห็นภาพเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่ามีการกดปุ่มนั้นจริง ๆ มีการประกาศยุบสภา ขั้นตอนหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ มันจะรวดเร็วขนาดไหน
ทันทีที่พระราชกฤษฎีกายุบสภาถูกประกาศใช้ ทุกอย่างจะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งทันทีครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 103 พระมหากษัตริย์จะทรงใช้อำนาจนี้ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ จากนั้นลูกบอลจะถูกส่งไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกตทันทีเลย
กกตก็ต้องกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ภายในเวลากี่วันนะคะ
ภายใน 45-60 วันครับ
โห 45-60 วัน
ใช่ครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆ มันคือการวิ่งแข่งระยะสั้น ที่ทุกพรรคต้องระดมสรรพกำลังทั้งหมดที่มี เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด ในระหว่างนั้นรัฐบาลเดิมก็จะกลายสภาพเป็นรัฐบาลรักษาการ
ซึ่งคำว่ารักษาการนี่ก็มีข้อจำกัดอยู่พอสมควรใช่ไหมคะ ไม่ได้มีอำนาจเต็มร้อยเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ อำนาจจะถูกจำกัดลงอย่างมาก จะอนุมัติโครงการใหญ่ ๆ ที่มีผลผูกพันไปถึงรัฐบาลชุดหน้าก็ไม่ได้ จะโยกย้ายข้าราชการระดับสูงตามใจชอบก็ไม่ได้ ก็คือเพื่อป้องกันการใช้ทรัพยากรของรัฐ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการเมือง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
พูดง่ายๆคือทำได้แค่ประคองสถานการณ์ไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาเท่านั้น
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองสมมุติภาพที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือกระดานการเมืองถูกล้างใหม่หมด ทุกพรรคต้องกลับมาเริ่มต้นที่จุดสตาร์ทอีกครั้ง ในเกมเลือกตั้งที่ใช้เวลาแค่ 60 วัน ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันบ้างคะ เริ่มจากเจ้าภาพอย่างพรรคภูมิใจไทยก่อนเลย
สำหรับภูมิใจไทยแน่นอนว่าพวกเขาคาดหวังสูงมากครับ การยุบสภาในจังหวะนี้ คือการเล่นตามเกมที่ตัวเองวางไว้ พวกเขาหวังว่าจะได้สสเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยชูผลงานที่จับต้องได้ โดยเฉพาะโครงการในกระทรวงที่ตัวเองดูแล
ก็คือสาธารณสุขกับคมนาคม
ใช่ครับ เป็นเหมือนการเดิมพันครั้งใหญ่ที่มั่นใจว่าตัวเองมีไพ่เหนือกว่า
แล้วพรรคใหม่อย่างรวมไทยสร้างชาติล่ะคะ ที่มีคุณประยุทธ์เป็นเหมือนแม่เหล็กสำคัญ การยุบสภาเร็วจะส่งผลดีหรือผลเสียกับเขามากกว่ากัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือการทดสอบคะแนนนิยมส่วนบุคคลของคุณประยุทธ์โดยตรงเลย แต่ในขณะเดียวกันพรรคก็ยังใหม่มาก โครงสร้างพรรคในระดับพื้นที่อาจจะยังไม่แข็งแรงพอ
อ่ะฮะ
การยุบสภาเร็วเกินไปอาจทำให้พวกเขาตั้งตัวไม่ทัน การพึ่งพาแค่กระแสจากตัวผู้นำอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอในสนามเลือกตั้งจริงที่ต้องสู้กันทุกเขตครับ
แล้วพรรคเก่าของคุณประยุทธ์อย่างพลังประชารัฐล่ะคะ เมื่อไม่มีเขาอยู่แล้วสถานการณ์ของพรรคจะเป็นอย่างไร
นี่คือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญที่สุดของพลเอกประวิตรเลยครับ ว่าจะสามารถนำทัพพลังประชารัฐโดยไม่มีน้องชายอยู่ข้างๆ ได้หรือไม่คำถามสำคัญคือ บรรดาสสและฐานเสียงเดิมจะยังอยู่กับพรรคหรือจะย้ายตามคุณประยุทธ์ไปพรรคใหม่
อืม
การเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นตัวชี้ชะตาอนาคตของพรรคพลังประชารัฐเลยทีเดียว
ขยับมาดูฝั่งที่ดูเหมือนจะพร้อมที่สุดอย่างพรรคเพื่อไทยบ้างค่ะ พวกเขาอยู่ในสถานะตัวเต็งมาตลอด การยุบสภาน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับพวกเขา
ใช่ครับ เพื่อไทยมีความพร้อมสูงมากทั้งในแง่ของตัวบุคคล นโยบายและฐานเสียงที่เหนียวแน่น นี่คือโอกาสทองที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง แต่ความท้าทายของเพื่อไทยไม่ใช่แค่การชนะเลือกตั้ง แต่คือการชนะแบบถล่มทลาย หรือที่เรียกว่าแลนด์สไลด์
ต้องชนะเยอะๆเลย
ครับ เพื่อให้มีอำนาจมากพอในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว หรือมีอำนาจต่อรองสูงสุดในการตั้งรัฐบาลผสม แรงกดดันในฐานะตัวเต็งก็สูงมากเช่นกันครับ
ยังมีอีกพรรคที่น่าจับตาคือพรรคก้าวไกลที่มีฐานเสียงคนรุ่นใหม่ชัดเจนมาก การเลือกตั้งครั้งใหม่นี้เป็นโอกาสหรือความท้าทายสำหรับพวกเขาคะ
เป็นทั้งสองอย่างครับ โอกาสคือการได้ตอกย้ำและขยายแนวคิดอุดมการณ์ของพรรคให้กว้างขึ้นอีก แต่ความท้าทายเดิมก็ยังคงอยู่ คือจะทำอย่างไรให้สามารถขยายฐานเสียง ออกไปนอกกลุ่มคนรุ่นใหม่และคนในเมือง ไปสู่กลุ่มคนอื่น ๆ ที่มีความหลากหลายมากขึ้นได้
อืม
ส่วนพรรคเล็กพรรคอื่น ๆ คงต้องดิ้นรนอย่างหนักเลยครับ ภายใต้กติกาเลือกตั้งใหม่ที่อาจจะไม่เอื้อต่อพรรคเล็กเหมือนเดิม การยุบสภาครั้งนี้จึงเป็นการล้างกระดานครั้งใหญ่จริง ๆ
การยุบสภาเพื่อหาทางออกให้ประเทศนี่ ฟังดูเหมือนเป็นทางออกที่ดีนะคะ คืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจใหม่ แต่พอมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์การเมืองไทยของเรา มันเหมือนภาพซ้ำที่ผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเสมอไป
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ เราเคยมีบทเรียนราคาแพงมาแล้วหลายครั้ง อย่างในปี 2549 สมัยนายกทักษิณชินวัตรก็ตัดสินใจยุบสภา เพื่อหนีวิกฤตความขัดแย้งทางการเมือง หวังให้การเลือกตั้งเป็นทางออก
ค่ะ
แต่สุดท้ายการเลือกตั้งก็ไม่สามารถเดินหน้าไปได้ ท่ามกลางการบอยคอตของพรรคฝ่ายค้าน และจบลงด้วยการรัฐประหารในเดือนกันยายนปีเดียวกัน
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งในปี 2556 ในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมคะ ที่ก็ยุบสภาท่ามกลางการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่
ใช่ครับ สถานการณ์คล้ายกันมากคือ หวังว่าการเลือกตั้งจะเป็นกลไกคลี่คลายความขัดแย้ง แต่ผลกลับตรงกันข้าม การเลือกตั้งก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ และท้ายที่สุดก็นำไปสู่การรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งในปี 2557
อีกครั้งหนึ่ง
ครับ บทเรียนจากทั้งสองเหตุการณ์นี้บอกเราอย่างชัดเจนว่า การยุบสภาไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ หากสังคมยังมีความแตกแยกกันอย่างรุนแรง การเลือกตั้งใหม่อาจไม่ใช่ทางออก แต่อาจกลายเป็นทางตัน หรือเป็นเงื่อนไขที่เปิดช่องให้อำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกแซงได้ง่ายขึ้น
นั่นน่ากลัวมากเลยนะคะ มันทำให้คำว่าจังหวะที่เหมาะสมของคุณอนุทินมีความหมายที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกเยอะเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความได้เปรียบทางการเมืองของพรรคตัวเองแล้ว แต่ต้องมองภาพใหญ่ของประเทศด้วย แล้วปัจจัยอะไรบ้างคะที่เขาต้องนำมาพิจารณาเพื่อหาจังหวะที่ว่านี้
โอ้โห มันคือสมการที่ซับซ้อนมากครับ ปัจจัยแรกที่ต้องดูคือเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้องของประชาชน ถ้าเศรษฐกิจกำลังดี ประชาชนพอใจ รัฐบาลก็อาจจะอยากอยู่ต่อให้นานที่สุด เพื่อใช้ผลงานนี้หาเสียง แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี การเลือกตั้งก็อาจกลายเป็นเวทีให้ประชาชนลงโทษรัฐบาลได้
แล้วเรื่องความพร้อมของคู่แข่งก็สำคัญใช่ไหมคะ การโจมตีในจังหวะที่ศัตรูอ่อนแอที่สุด
แน่นอนครับ นั่นคือหัวใจของกลยุทธ์เลย การยุบสภาในจังหวะที่พรรคคู่แข่งสำคัญยังไม่พร้อม ยังมีปัญหาภายใน หรือยังหาข้อสรุปเรื่องแคนดิเดตนายกไม่ได้ ก็เหมือนกับการชกคู่ต่อสู้ตอนที่ยังตั้งการ์ดไม่เรียบร้อย
โอกาสชนะก็สูงขึ้น
ใช่ครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ที่อาจจะเปลี่ยนกติกาของเกมทั้งหมดได้อีกด้วย คือการตัดสินใจที่ถูกต้องในเวลาที่ใช่ สามารถเปลี่ยนสถานะจากผู้ตามให้กลายเป็นผู้นำได้เลย แต่ถ้าตัดสินใจพลาดเพียงครั้งเดียว ก็อาจหมายถึงการสูญเสียทุกอย่างที่สร้างมา
ฟังดูแล้วการเตรียมร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาครั้งนี้ มันจึงเป็นมากกว่าแค่เอกสารทางกฎหมายฉบับหนึ่งจริง ๆ มันคือสัญญาณเตือนว่านาฬิกาการเมืองกำลังเดินเร็วกว่าที่เราคิด และมันสะท้อนพลวัตของอำนาจที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันทำให้เราเห็นว่าเบื้องหลังข่าวที่เราเห็นกันทุกวัน มันมีการวางแผน การเดินหมากที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่าเราเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองและอำนาจ อาจจะมีอีกหลายมิติที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจังหวะที่ว่านั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คืออำนาจกำลังจะถูกส่งกลับคืนสู่มือของประชาชนอีกครั้ง ผ่านคูหาเลือกตั้ง แต่คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาประเทศของเราไปในทิศทางใด
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ